ดีจ้าพี่น้องปอกไปเมื่อสุขุสุขคนจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องตั้งฟังลาวและกับฟังไทยและก็ต่างประเทศพี่น้อง พาพี่น้องมาชม ต้นว่านกวักเงินมรกตจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง กำลัง อันนี้ แตกยอดออกงามๆจ้าพี่น้องเพิ่นแตกยอดใหม่ จ้าพี่น้อง งามบ่จ้าพี่น้องจ้า อันนี้ต้นน้อย อันนี้วางไว้อยู่หลังตู้เย็นในบ้านจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นน้อย อันนี้ต้นใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ ต้นงามบ่จ้ะพี่น้องจ้า กำลังแตกออก อันนี้ก็แตกใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังแตกยอดใหม่จ้ะ ขอบคุณพี่ๆน้องที่เข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า นี่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันจ้า เขาเจ้าให้มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นยกถังให้เลย เพิ่นก็มีสองต้นเนาะเพิ่นก็แบ่งให้ ต้นหนึ่ง เอามาปลูกแล้วมันก็แตกออกงามงาม อันนี้คือแตกยอดใหม่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แตกยอดใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า อันนี้วางไว้หลังตู้เย็นนะจ๊ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า